พี่
ว่า
ไหนผมยังไม่รู้เลย
พี่ก็เบอร์หนึ่งเนี่ยแบกทีมอยู่เนี่ย
เบอร์สี่
เออนายเบอร์สี่ใช่ปะล่ะ
ใช่ พี่หายังตกเหลืออะไร ใช่ เพียนตัว
สรุปมันคุยกับใครวะนะ เราเล่นด้วยได้เปล่า
อ่า ผมไม่เล่นฮะ
อ๋อยังไม่เล่นเหรอ
เออคือว่า แบบยังไงอะครับผมไม่เล่น
รอเพื่อน
ผมจะมอสาวฮะกำลังจะสุ่มห้อง
โอ้ นายก็ม่อแต่สาวแหละ
เสียงคุณคุณนะ
ไม่คุ้นหรอกเรารู้จักกันเหรอ
เสียงคุณคุณนะ
เออคุ้นๆอย่างนี้ไปเล่นด้วยกันเถอะ
อ่ะก็ได้ฮะก็ได้ก็ได้
นายไม่เล่นกับแฟนเหรอนายมีแฟนแล้วนี่
อ๋อ แฟนนอนแล้วครับ
เฮ้ยแล้วนายบอกจะไปม่อสาว <gasps> เจ้าชู้เจ้าชู้ แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อธงครับ
ชื่อธง
ครับผม
แล้วแฟนชื่ออะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรวิววิว
ครับ แมวแมวแมว
ธงพาลงหน่อย
โอเคครับได้เลย
ธงเอาธงไป
อะธงอะธงอ่าครับผมใช่
ธงอายุเท่าไหร่ครับ
ไอ17ครับ
17หรอ
ใช่
แล้วอะไรนะแววอายุเท่าไหร่
แวว18ครับ
เป็นรุ่นพี่เฮ้ย
เฮ้ยเอารุ่นพี่เลยอะ
เฮ้ยเอารุ่นพี่เลยเหรอ
ใช่เอารุ่น
ไม่เบานะเนี่ย อันนี้คือเจอกันในเกม
ไม่เจอกันในเกมครับเจอกันในชีวิตจริงนี่แหละ
เฮ้ย อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ลำปางครับ
ลำปางอ๋ออันนี้คือโรงเรียนเดียวกันเลย
ไม่ผมไม่ได้เข้าโรงเรียนแล้วผมบอก
เอาแล้วเจอเขาได้ไงในเฟซ เหรอ
อ่าไปเที่ยวห้างอะไปเที่ยวห้าง
ไปเที่ยวห้างอ่ะแล้วไงต่อ
ผมก็ใครขอเฟซ
เฮ้ย
ขอเฟซพี่
นายกล้าไปขอเฟซเลยเหรอ
ใช่ผมกล้าเลย
เฮ้ย
พอดีแบบโชว์แบบโชว์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โชว์เพื่อนเอาสรุปไม่ได้ทำเพราะชอบแต่ทำเพราะเพื่อน
ไม่แบบ ว่าจะไปขอเฟซแบบขอเฟซเล่นๆอะไรเงี้ยแบบขอเฟซ่
นั นเห็นไหมไม่จริงจังเนี่ย
อืม อ่าคุยไปคุยมาแบบยังไงอะรู้สึกแบบดีกับเขาอะไรเงี้ยใช่รู้สึกดีกับเขาแล้วก็
ก็เลยชอบ เฮ้ย
หลังจากนั้นมาก็คบกันเลย
ตอนแรกอะจะไปเล่นๆไปเอาเข้าจริงก็ชอบเขาอะดิ
ใช่ชอบเขาเลยอะน่ารักนะ น่ารักมากเลยอะ
เฮ้ย
ตอนแบบตอนเห็นแรกๆอะแบบน่ารักแบบขาวโป๊ะเลยแก
เชดไม่เชื่อในหลักฐาน
อ้าว ไม่ให้
นั่นหวงเหรอ
ใช่ห่วงห่วงมาเลยแฟนคนเนี้ย
หรอแล้วนายยังไปหม้อสาวอยู่เลยเมื่อกี้
ผมจะมอสาวฮะ โอเคพูดไปงั้นแหละ
เฮ้ยไม่เชื่อ
เอ้าเชื่อหน่อยเหอะขอร้องแหละ
อ๋อโอเคโอเค อยู่ลำปางสอนอู้เหนือได้ปะเจ้า
พูดหน่อยได้ครับ
เฮ้ยสอนอู้หน่อยเราจะได้ไปแบบจีบสาวเหนือ
พูดคำว่าอะไรเดีย
สมมติกินข้าวยังเอาคำง่ายๆก่อน
กินข้าวแล้วกะ
กินข้าวหลักกะอาบน้ำยัง
กินอาบน้ำแล้วกะ
เธอโสดเปล่า
อ่าตัวโสดก็
จีบได้เปล่า
จีบได้ก็
โอเคกอยิงมันก่อนกอ
มีคนนะ
มันหลายโตเลยกอ หุย มันมีตัวเล่นคาเปล่าวะ
สไน บาเลต
บาเลตเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยไปไหนวะน่ะ มีตัวหนึ่งดันลงมา แล้วปกติเล่นเกมกับแฟนไหม
ปกติไม่เรียนครับเขาติดเรียน
เขาติดเรียนอ๋อแต่นายไม่เรียนแล้ว
ใช่ผมไม่เรียนแล้วผมจบม.3ฮะอืม
ทำงานแล้วเหรอ
ทำงานครับทำงานเว้ยมีคน
ทำงานอะไรอ่ะ
รับเหมาแบบ ฝ้าเพดานรู้จักไหมครับ
อ๋อพวกทำก่อสร้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น เจ็บเจ็บบ้านแนวครับบ้านแนว
บ้านแอล
ใช่บ้านแนวข้างหน้าพี่อ่ะ
เฮ้ยตัวนี้หรือเปล่าเจ็บแล้วทำไมไม่ล้ม เฮ้ยเจ็บแล้วทำไมไม่ล้มนายโกหกเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นผมยิงตัวหนึ่ง
โอเคเฮ้ยตัวนี้เป็นบาเลตนี่หว่า เฮ้ย
ตัวอีตัวอยู่บ้านแนวครับ
ใช่นั่นไง มาเด้เอาเด้ นายชันเลยเรายิงคูอยู่ เรายิงคูอยู่
โอเคโอเคครับโอเค โอเคครับโอเค
เรายิงคูอยู่แต่ เราอยู่ลำปางมีอะไรลำ
อร่อยใช่ไหม
อ้าวใช่ดินายคนเหนือ <laughs> นายอย่าถามเรา
พูดว่าอร่อยก็ได้
เอาก็จะได้เรียนรู้ภาษาเหนือนะเจ้านี่
อ๋อโอเคโอเค
ตัวต้องสอนเปิ้ลเอ้ย
อุ้ย เออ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 
มีตัวยิงเปิ้ลนะก็
ใช่
ไม่ใช่พูดผิด
ใช่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
อุ้ย
อีกตี้หนึ่ง เดี๋ยวเปิ้ลจะเป็นกำลังใจให้ตัวเนอร์ ตัวหู้กอเอา แตก
เออแตก
เฮ้ยเดี๋ยวเราสงสัยพวกคำเขาเรียกว่าอะไรคำลงท้ายเหรออย่างเมื่อกี้แบบสมมติช่วยหน่อยภาษาเหนือพูดยังไง
จุยจิม
คำว่าหน่อยอย่างเงี้ยมันยังไงอะ
จิมนี่คือหน่อยใช่ใช่
บางทีงงไอ้พวกคำลงท้ายไง เฮ้ยมีคนตัว
ใช่มีคน
เฮ้ย
แต่ผมเห็นพี่บักอะตอนเนี้ย
ตัวช่วยเปิ้ลด้วย
ผมเห็นพี่บักอะ
เอาบักที่ไหนตัวนี่ยิงมันอยู่นี่
ผมเห็นพี่บักแบบ นิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยอะนิ่งเลยอะ
บาได้บักตัวมาช่วยเปิ้ลน้อย มาช่วยเปิ้ลจิม ถูกป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่มา
มาช่วยเปิ้ลจิม
ช่วยเป็นจิม ไม่ใช่ผมเห็นพี่บักอยู่ผมไม่เห็นพี่พี่แบบเดิน
บักอยู่ตรงไหนบักอยู่ใส่เจ้า
ผมเห็นพี่บักอยู่ตรงเนี้ยตรงบ้านแนวอะ แต่ไม่เห็นตัวพี่อะแล้วก็แบบ เอ่อมันเห็นแต่จุดสีฟ้า
เฮ้ยล้มแล้วเนี่ยเห็นยัง หันก็ เฮ้ยตัวยามันเลยตัวสวย ตัวคือเก่งจะอี้เนอะ
ไม่เก่ง
บอกให้อู้เหนือโอ้ ตัวบักกะใจอะ
ทำไมผมชูพี่ไม่ได้อะ มันเขียนว่ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ครบแล้ว
แสดงว่ามันติดบั๊ก
อุ้ยชูพี่เฮเช่
เฮ้ยยิงมาเลยตัวยิงมาเลยเฮ้ย ยับเลยตัวให้มันรู้ว่า พวกเราพูดไงวะ <laughs> เฮ้ยกี่ตี้วะ
โอ้โห
ฮัลโหลสวัสดีครับ กิบเลย
สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์สอง นายเบอร์สองใช่ไหม
ใช่ครับผม
เบอร์สองชื่ออะไรครับ
ฟุกครับผม
อะไรนะ นายฟุกใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้มานายมาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วฟุกอายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
อ๋อ22เฮ้ยเรียกพี่ดีกว่า พี่ฟุกอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
ชลบุรี
ชลบุรี ต่อย ฮึบเอาทำไมไม่ล้มสวย
มือมาคือแบบ
เบอร์สามสวัสดีครับ เบอร์สามชื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นเปิดไมค์อยู่แวบๆนะ เอาเขาเงียบเลยอ่ะพี่ฟุก
<laughs>
พอจับได้ว่าแอบเปิดไมค์อ่ะ
เขาไม่อยากเปิดมั้ง
เมื่อกี้เห็นอยู่มันขึ้น ไม่เนียนนะ
เก่ง อืม
แล้วพี่ฟุกโสดเปล่า พี่ฟุกได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
พี่ฟุกโสดไหม
ใช่ครับผม
โสดเหรอ
ใช่ใช่
ไม่หาแฟนล่ะ
ไม่พร้อมดูแลใคร
อ๋อไม่พร้อมดูแลใครเอาให้เขามาดูแลเราก็ได้
นี่มันไม่ดี
อ๋อมันไม่ดีอ๋ออยากไปดูแลเขา แสดงว่าพี่ฟุกแบบต้องอกหักมาแน่เลยใช่ไหม
อืมไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเอาไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ตั้งแต่อายุจนถึง22
อืม
งั้นแบบพี่ฟุกมีสเปคไหม
บอกไม่ถูก
อ๋อบอกไม่ถูกอ๋อต้องแบบลองคุยดูก่อน
ครับผม
มันแบบไม่ตายตัวอะไรอย่างนี้ เฮ้ยอย่าไปยิงมัน พี่ฟุกอย่ายิงมันนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง ถ้าผมตายก็ฝากที่เหลือ เฮ้ยมันจะไปไหน นี่เฮ้ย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 โอ้โหที่แคบสวย เป็นไงพี่ฟุกผมเล่นอาวุธประชิดโหดเปล่า
อืม
<laughs> ปืนมีไม่ใช้อ่ะ เฮ้ยพี่ฟุกอาวุธประชิดเจอแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม ฮึบฮึบฮึบแตก ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีฮะ โอ้โหเสียงสะท้อนอย่างดัง คุยกันได้นะเปิดไมค์คุยกันได้ อะไรนะไม่ใส่หูฟังกันใช่ไหมเนี่ย ชัดเลยชัดเลยน่ะ
พี่พี่พี่
ว่าเรียกใครเนี่ย ใครไม่สะท้อนวะฮัลโหล
พี่ใช้เคียวหรืออะไรอะ
มันอยู่ไหนเดี๋ยวผมพัน
แตกแตกแตก เก็บสี่นะ
ผมฟันครั้งเดียวแตกเลย ผมฟันครั้งเดียวแตก
ฟันครั้งเดียวแตกอะไรเราเป็นคนฆ่า ว่า
ยินไม่ได้ยินไหม
อะไรนะ
พี่ได้ยินเปล่า
โอเคได้ยินครับ
พี่มีเคียวหรือไม่มีเคียวอะ
ไม่มีเคียวครับใช้แต่หมัดครับรอบเมื่อกี้ เอาล้มนะครับ เอาล้มอีกแล้วครับ ยิงครับล้มครับสวย ใครวะน่ะ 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 ล้มล้มล้มสวยครับสวย เอาทำไมเหลือเราคนเดียวล่ะ ล้มนะล้มนะ เฮ้ยแตกนะ
ได้ไงวะเฮ้ยได้ไงวะเนี่ย
โคตรเก่งอะครับ โชว์เด็กหน่อยละกัน อุ้ยเพื่อนไม่คิวเลยเหรอ
พี่ชุบหน่อยชุบหน่อยด้วยพี่
ไปชุบเดี๋ยวไปชุบ วันนี้ไปชุบจะแตกก่อน
เฮ้ย มันตันทาง เอาตามมาได้ไงเอา โอเค
พี่ขอบคุณ
เราจะได้เห็นฝีมือพวกนายแล้ว
ด้วยตกไปด้วยกูหน่อยกูตกไป
เฮ้ยใครพูดคำหยาบเฮ้ยเด็กไม่ดีนะ
แบบนี้อาจระวังมีคนมา
เฮ้ยซ้ายมีหนึ่งซ้ายมีหนึ่ง
ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านอ่ะ
ซ้ายมีสองซ้ายมีสอง เฮ้ยดันเลยเหรอเฮ้ย
บ้านที่หนึ่งบ้านที่หนึ่ง
โดนอ้อมว่ะ
มีคนเข้าไปแล้วไม่รู้ทาง
นี่มันเฮ้ยมันเสียจังหวะกระโดด เสียจังหวะกระโดด เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ซัดเลยซัดเลยเอาไม่ล้มสวย
พี่พี่
ว่า
ไหนผมยังไม่รู้เลย
พี่ก็เบอร์หนึ่งเนี่ยแบกทีมอยู่เนี่ย
เบอร์สี่
เออนายเบอร์สี่ใช่ปะล่ะ
ใช่
พี่หาตกหรืออะไร
ใช่ เพียนตัว
สรุปมันคุยกับใครวะนะ เฮ้ยทำไมเด็กๆยังไม่นอนเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลวัยรุ่นฟันน้ำนม
พี่ผมจะตายก่อนนะพี่ผม จะแตก
เฮ้ยไม่ตายหรอกวัยรุ่นฟันน้ำนม
เนี่ย บอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมบอกพี่แล้วว่าผมบอกไปผมแตก
เดี๋ยวไปช่วย
นี่เดี๋ยวนี้เล่นสไนนะ
เล่นสไนเนี่ย
จับสไนเก่งเหรอ
เฮ้ยทำไมเพื่อนทิ้งเราเราไม่มีปืนชาร์จนะ
กูเสียแล้วก็ปืนชาร์จเอ้ยไม่ใช่ปืนชาร์จ อย่างโหดเจ๊เท่
โหดเป้าโหดเป้า พี่เนี่ยเรียกว่าตัวตึงอ่ะตัวตึง เด็กๆรู้จักเบ้า เจอเด็กแล้วโม้ใหญ่เลยว่ะ เอาไงดีเด็กๆพี่ไม่มีปืนชาร์จนะ
นั่นไง โอ้บ้านนั่นอ่ะ
อุ๊ย
พี่เบอร์อะไรอะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยเหลือคนเดียวเนี่ย ฮัลโหล
บ้าน สัตว์ในบ้านไอ้เหี้ยยังโหด
โหดเป้าโหดเป้า
พี่ขอเล่นด้วย
เฮ้ยใครคิวศูนย์นะใครคิวศูนย์ไม่เล่นด้วย
พี่แคสหน่อยเดี๋ยวหนูแคสพี่ไป
ใคร ไม่เล่นกับคนคิวศูนย์ไม่เล่นกับคนคิวศูนย์ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน โชว์ตึงให้เด็กมันดู